ปัญหาหลักก็คือปัญหาหนี้สิน ปัญหาสุขภาพความเครียดของพนักงานที่เกิดจากการทำงานภายในบริษัทภายในโรงงาน รูปแบบของงานที่ทำเรามีความรู้สึกว่าพนักงานเริ่มมีความเครียด เราเลยพยายามจะหากิจกรรมเพื่อชดเชยกับความเครียดพวกนี้ให้กับพนักงาน พนักงานเนี่ยกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็มองว่ามันช่วยอะไรเขาได้บ้าง มันช่วยหนี้สินเขาได้เหรอ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้เยอะขนาดนั้น ช่วยผมได้ตรงไหนบ้างในเรื่องของภาระหนี้สิน ผมก็บอกว่าถ้าเขาคิดแต่เงินก้อนนะยังไงก็ช่วยเขาไม่ได้สำคัญสิ่งแรกเขาต้องเปลี่ยนความคิด
น้อยบริษัทนะครับ ที่จะมาคิดคำนึงถึงเรื่องปัญหาความเครียด หรือปัญหาที่มาจากส่วนตัวของพนักงาน สวัสดีครับ ผมดร.ระพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุล เราอยู่ในรายการไขรหัสองค์กรคุณธรรม และวันนี้ผมก็อยู่กับพี่ยงเช่นเคยครับ
ครับ
รูปแบบของการทำองค์กรคุณธรรมเนี่ย จะมีองค์กรที่ไหนบ้างที่พอจะเป็นตัวอย่างให้เราได้ เป็นองค์กรที่ผู้บริหารเปิดโอกาสให้พนักงานเนี่ย ทำเองคิดเองได้
ครับก็มีหลายที่อย่างเช่น บริษัทไทยประสิทธิ์เท็กซ์ไทล์นี่ก็ใช่ก็เป็นหนึ่งในบริษัท50บริษัท ที่น่าจะเป็นแบบอย่างให้กับที่อื่นได้ เขาเป็นบริษัท ที่พนักงานไม่เยอะแต่ว่า เป็นบริษัทที่ผู้บริหารใส่ใจพนักงาน และเปิดโอกาสให้พนักงานเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมความดีที่หลากหลายมาก
ครับ
แล้วก็ส่งผลให้บริษัทเนี่ยทำให้พนักงานเนี่ยลดความเครียดแล้วก็มีความสุขในการทำงานซึ่งเปลี่ยนจากพฤติกรรมเดิมๆของพนักงานไปได้หลายเรื่อง
หายากบริษัทที่ผู้บริหารสนใจเรื่องการแก้ปัญหาความเครียดของพนักงาน
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เช่นเคยครับ ผมได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ผู้บริหารหนึ่งในผู้บริหารท่านหนึ่งของบริษัทไทยประสิทธิ์ ไปดูกันว่าปัญหาความเครียดเขาจัดการและรับมือแล้วก็ช่วยเหลือพนักงานเขายังไง วันนี้ผมอยู่กับพี่บุญช่วยครับ ไทยประสิทธิ์เท็กซ์ไทล์สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ผมอยากรู้เรื่องราวหน่อยครับ ไทยประสิทธิ์เท็กซ์ไทล์เขาทำธุรกิจอะไรบ้างครับ
เราเริ่มธุรกิจมาสัก 30 กว่าปีแล้วนะครับ เราเริ่มด้วยธุรกิจคือทอผ้ามุ้งพลาสติก เน้นในทางด้านการเกษตร
ครับ
ที่ทำจากพลาสติก ทำจากเส้นใยไฟเบอร์กลาสนะครับ แล้วก็ทำจากเส้นใยอีโคสกรีนนะครับ พวกมุ้งลวดกันยุงกันแมลงเข้าบ้าน คือทำผ้าเตียงชายทะเลไปทำเตียงสำเร็จรูป บางที่ก็ไปเย็บกระเป๋า นะครับ เรามีผลิตภัณฑ์เชือกพลาสติกนะครับทำจากพลาสติกด้วยเช่นกัน เรามีผลิตภัณฑ์ทางด้านตาข่ายเราเรียกตาข่าย safety เราเรียกตาข่ายกันล้ม แล้วเราก็จะมีตะแกรงลวดสแตนเลสด้วยนะครับคือเรารู้ว่าในอุตสาหกรรมพลาสติกเนี่ยจำเป็นต้องใช้ตะแกรงลวดสแตนเลสในการกรองพวกสิ่งสกปรกออกจากกระบวนการผลิตเราก็เลยเริ่มผลิตตัวนี้ขึ้นมาเพื่อรองรับกับตลาดทางด้านนี้ด้วยเราอยู่ที่สมุทรสาครครับอำเภอเมืองเลยครับ บางคนก็เรียกมหาชัยอะครับครับ
พนักงานสักกี่คนครับพี่
ปัจจุบันประมาณ300กว่าครับ300กว่าคน
ซึ่งปัญหาพนักงานมีอะไรที่พอจะมาแชร์ให้เราฟัง
คงคล้ายๆหลายๆบริษัทนะครับก็คือปัญหาของพนักงานนะครับปัญหาหลักที่เราทราบมาก็คือปัญหาหนี้สิน
ครับ
นะครับที่พนักงานมีปัญหาสุขภาพก็พอมีบ้าง ความเครียดของพนักงานที่เกิดจากการทำงานในภายในบริษัทภายในโรงงานเนื่องจากเราเป็นโรงงาน พลาสติก มันอยู่กับทางด้านพวกความร้อน ปัญหาหนึ่งของเราเนี่ยซึ่งเราประสบทุกปีช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะค่อนข้างร้อน แล้วเราจะถูกเปรียบเทียบกับโรงงานซึ่งอยู่ใกล้กับเราซึ่งเขาเป็นห้องเย็น เราจะถูกเปรียบเทียบตลอดเวลาว่า
มันคนละธุรกิจเนี่ยฮะ
คนละธุรกิจครับแต่เวลาน้องๆที่เขามาเนี่ยเขาจะบอกของเราร้อนมากเมื่อเทียบกับห้องเย็นที่อยู่ใกล้ๆกันเราเลยจะมีปัญหาเรื่องลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเยอะ ทีนี้ด้วยความร้อนที่เกิดขึ้น กับ รูปแบบของงานที่ทำ เรามีความรู้สึกว่าพนักงานเริ่มมีความเครียด
ครับ
เราเลยพยายามจะหากิจกรรม หาสันทนาการต่างๆเพื่อชดเชยกับความเครียดพวกนี้ให้กับพนักงาน
จุดเริ่มต้นความเครียดของเขาเนี่ยมีผลต่อผลของงานเยอะไหมครับ
เราดูจากประสิทธิภาพในการทำงานของพนักงานกันเองเรามีความรู้สึกว่า ยิ่งเขาเครียดกับงานเขาต้องการให้ผลิตภัณฑ์ออกมาดีแล้วครับเขาไม่ได้เจตนามันจะทำให้เสียแต่เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด เพราะว่าสิ่งที่เขาพยายามเร่งรัดทำมันทำให้หลายอย่างเนี่ยมันเสียไป เขาไปเน้นกับการทำงานโดยเขาไม่สนใจสิ่งแวดล้อม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือน้องๆที่เพิ่งเข้ามาเข้างานใหม่หรือสิ่งที่เรากลัวคือปัญหาครอบครัวของเขาเองด้วยโดยปัญหาหลักของเขาเนี่ยก็คือเรื่องหนี้สินนี่แหละครับ
โอ้แล้วพี่เห็นภาพรวมของปัญหาแล้วเนี่ย
ครับ
เริ่มต้น คิดโครงการอะไรขึ้นมาครับ
เราคิดกันเอาเองนะครับภายในบริษัทภายในรูปแบบของกงสีซึ่งเราเป็นพี่น้องกลุ่มพี่น้องกันเราคิดกันว่าพนักงานรู้สึกว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ย
ครับ
มันลดลงแล้วเรารู้สึกว่าพนักงานมีความเครียดเราเลยตั้งกลุ่มเล็กๆภายในบริษัทนะครับเพื่อให้เขาละ จากงานประจำของเขาอย่าไปเพ่งเล็งมากนักนะครับเราทำเป็นกลุ่มย่อยอย่างเงี้ยมาตลอดเวลา โดยการเริ่มกิจกรรมกีฬาภายในบริษัทกีฬาสีกิจกรรมประจำปี CSR หรืออะไรก็แล้วแต่เราทำกันมาตลอดจนกระทั่งบางทีเนี่ย น้องๆกันเองเนี่ย บอกว่าเอ้ย เยอะไปแล้วในบางครั้ง
อ๋อทำจน
ทำเยอะจนแบบเอ้ยเขามาร่วมกิจกรรมไม่ได้ในบางจังหวะเพราะเราพยายามคิดเสริมกิจกรรมให้เขามาทำกันบ่อยๆเราจะได้มีการพูดคุยกันเรามีผลิตภัณฑ์หลายส่วนพนักงานไม่ค่อยรู้จักกันเขาจะรู้จักกันแต่ภายในลายผลิตของเขาเราต้องให้แต่ละลายมารู้จักกันให้มากที่สุดยิ่งเขารู้จักมากเขาจะมีมุมมองที่มากขึ้นเขาจะมีความคิดใหม่ๆมากขึ้นนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะครับเราเลยพยายามจะสร้างกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่
<laughs> เยอะก็ไม่ดีฮะ
ให้กับพนักงานกลุ่มนี้
น้อยน้อยบริษัทนะครับที่จะมาคิดคำนึงถึงเรื่องปัญหาความเครียดหรือปัญหาที่มาจากส่วนตัวของพนักงาน
ครับ
บริษัทก็ยังพยายามหากิจกรรมแล้วก็มี feedback จากพนักงานบอกว่ามีมากเกินไปด้วยซ้ำซึ่งเวลาพูดถึงกิจกรรม
ครับ
มันก็พูดถึงการที่บริษัทต้องจ่ายเงินเพื่อจัดกิจกรรมมันเป็นต้นทุน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
หรือเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายก็ได้
ถูกครับ ถูกครับ
ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีความกังวลว่าเดี๋ยวจะทำงานไปเบียดบังเวลาทำงานคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
เรียนตามตรงเราไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลยนะครับว่าเราจะมีปัญหาเรื่องการเป็นภาระค่าใช้จ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
หลายๆกิจกรรมเนี่ยที่ออกจากส่วนกลางในส่วนกลางในที่นี้ของผมคือฝ่ายทางด้านฝ่ายบุคคลนะครับ
ครับ
หลายๆกิจกรรมเนี่ยพนักงานกับ อย่างที่บอกครับเขามีความรู้สึกมันเยอะจน เขาอยากจะทำงานเพื่อมีรายได้
อ้าว
แต่เราบอกว่าเฮ้ยคุณมาร่วมกิจกรรมก็ได้เราก็ไม่ได้ไปหักอะไรตรงนั้นของคุณนะ
ครับ
บางกิจกรรมคุณหาเวลาว่างก็ได้นะเพื่อจะมาร่วมกับเราไม่ว่าจะเป็นเวลาพักเวลาเบรกก่อนเข้างานหรือหลังเลิกงานหรืออะไรก็ได้ หลายๆกิจกรรมถามว่าประสบผลสำเร็จไหมก็ไม่ได้ทุกกิจกรรมกิจกรรมเนี่ยบางกิจกรรมแทบจะไม่มีพนักงานมาสมัคร มาร่วมกันเลยด้วยซ้ำนะครับแต่เราก็พยายามจะจัดให้ จนกระทั่งเราได้ไปร่วมงานกับทางด้านสสสเข้าสู่Happy Eight นะครับ เราก็ส่งพนักงานกลุ่มหนึ่งซึ่งเราตั้งใจว่าจะเป็น ส่วนหนึ่งในการที่จะมาช่วยชักจูงพนักงานในไลน์ให้ออกจากหน้าที่การงานปกติของเขามาทำในสิ่งบางสิ่งซึ่งจะช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตเขาบ้างซึ่งก็ทำกันมา ก็นานแล้วนะครับถามว่ากิจกรรมมันยังไปได้ไหมยังไปได้แต่กลุ่มพนักงานที่มาร่วมกันเนี่ยก็ยังไม่เยอะเท่าที่ควรพนักงานเนี่ยกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็มองว่าการปลูกผัก มันช่วยอะไรเขาได้บ้าง
ครับ
มันช่วยหนี้สินเขาได้เหรอ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้เยอะขนาดนั้นช่วยผมได้ตรงไหนบ้างในเรื่องของภาระหนี้สิน น้องเขาก็ไม่รู้จะตอบยังไงเขาก็เลยมาถามเฮียผมได้รับคำถามนี้มาผมจะตอบเขายังไงดี ผมก็บอกว่าถ้าเขาคิดแต่เงินก้อนนะยังไงก็ช่วยเขาไม่ได้ สำคัญสิ่งแรกเขาต้องเปลี่ยนความคิด ปลูกผัก ยังไงก็ชำระหนี้เขาไม่ได้แต่ปลูกผักช่วยชีวิตเขาให้ดีขึ้นได้สิ่งหนึ่งที่เขาจะได้คือวินัย
ครับ
เขาจะรู้ว่าถ้าเขามาร่วมกิจกรรม เขาต้องแบ่งปันเวลาของเขา
ครับ
ในการมาช่วยเสริม คือทุกคนว่างไม่เท่ากัน
อืม
พยายามเน้นกับเขาครับพยายามเน้นกับน้องๆว่ายังไงพวกคุณก็ว่างไม่เท่ากันเรามีหลายแผนกแต่ละแผนกหยุดก็ไม่เหมือนกัน ว่างก็ไม่เหมือนกันคุณต้องไปแตะมือกันให้ได้ว่าฉันว่างช่วงนี้ฉันเข้านะเธอว่างช่วงนั้นเธอเข้าเพราะฉันไม่ว่างแล้ว
อืม
สำคัญคือการส่งงานและตรงนี้แหละ เป็นสิ่งที่หลายๆแผนกอย่างที่ผมบอกในตอนแรกที่เขาไม่รู้จักกันเลยเนี่ยเขาจะเริ่มรู้จักกันมากขึ้น
ก็เปิดใจทำงาน
เปิดใจกันต้องเปิดใจเขาจะมองว่าชำระหนี้เป็นไปไม่ได้หรอกแต่เขาต้องเริ่มด้วยตัวเขาเองก่อน
แล้วโครงการนี้เราปลูกผักพนักงานได้อะไรครับผมก็เลยอยากรู้เหมือนกันว่าพนักงานลงแรง ลงใจลงตังค์ด้วยไหมฮะ
เริ่มต้นคือบริษัทอยู่แล้วครับ
ครับ
บริษัทให้พื้นที่บริษัทขุดบ่อน้ำบริษัท ทำแปลงให้เขา ตั้งโรงเรือนให้เขาอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ลงเมล็ดพันธุ์ สิ่งหนึ่งที่เขาพยายามเขาบอกกับทางพวกเรา ก็คือว่า ผมไม่ได้คิดจะเอาตังค์จากทางเฮียตลอดเวลานะ แต่ผม ขอให้ทางเฮียเป็นผู้เริ่มต้นให้ผมบอกอ๋อไม่มีปัญหาขอให้พวกเราตั้งใจกันทำแล้วกัน เขาก็เก็บเกี่ยวผลิตภัณฑ์นะครับโดยการแจกจ่ายกันเองในกลุ่มของเขาครับผมบอก กลุ่มแรกที่คุณจะต้องได้จากแปลงผักนี้นะคือกลุ่มพวกคุณ
ครับ
คุณเอาไปปรุงอาหารกินกันเป็นปกติคุณเหลือคุณแบ่งให้พนักงานให้เขาเห็นว่าเอ้ยเราแบ่งปัน คุณต้องรู้จักการให้ผลกลับเป็นว่าคนที่ได้รับไป บอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวฉันเอาเมล็ดพันธุ์มาให้นะ แล้ว
อ๋อ
ช่วยปลูกหน่อยแล้วก็มาลงขันกันอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็บางคนเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า เขาไม่อยากมาเอาฟรีอ่ะ เขาจ่ายตังค์ได้ไหม
แบบเกรงใจ
ใช่ ขายให้เขาก็ได้ เขามั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ก็คือเขาเห็นอยู่แล้วครับว่าแปลงผักเราไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรกันเองแล้วก็เราก็ลงแรงกันเอง เขาก็มั่นใจว่า5 บาท10 บาทที่เขาจ่าย เขามั่นใจกว่าผักที่เขาไปซื้อในตลาดเขาก็ลองผิดลองถูกกันไปเรื่อยๆเพราะว่าต้องเรียนตามตรงว่าพนักงานที่อยู่ในบริษัท ไม่ใช่เกษตรกรมาตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
ถามว่าปลูกสำเร็จทุกหลอดไหมก็ไม่ได้ทุกหลอด บางหลอดก็ไม่ได้บางหลอดก็ได้เป็นการให้กัน โดยที่ไม่ได้หวังอะไรบางคนก็เข้าไปคือบอกกับทีมงานนะครับคนที่ปลูกผักครับว่า เฮ้ยผมอยากจะได้นะ แต่น้องที่เขาดูแลไม่ว่างพี่เข้าไปหยิบเอาเอง
อืม
พี่เข้าไปหยิบเอาเลยพี่อยากได้อะไรพี่หยิบไปนะครับขออย่างเดียวเอาแค่พอกิน อย่าเอาไปทิ้งขว้างนะเพราะว่ายังมีคนอื่นที่ต้องการอยู่
เริ่มต้นแบบทุลักทุเล
ใช่ครับ
แต่เดินไปได้แบบมีนัยสำคัญ
ครับ
เพราะว่าทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้น พนักงานจากไม่เห็นด้วย เริ่มเห็นด้วย
ถูกครับ ใช่ครับ
พนักงานจากคิดว่าฉันต้องได้กลับกลายว่าต้องมาแบ่งปัน
ครับโดยส่วนตัวเท่าที่ได้คุยกับพนักงานอ่ะเขามีแต่ความรู้สึกว่า เขาควรจะได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นค่าแรง หรือสวัสดิการต่างๆเขาคิดแต่แบบนั้นเลยอย่าคิดแต่เพียงแต่ว่าเขาควรจะได้ เขาควรจะรู้จักให้ด้วยเราก็เลยมีกิจกรรมตรงนี้ให้เขา นอกจากนี้เนี่ยกลุ่มน้องเองเนี่ยเขามีแนวความคิดว่าเขาอยากจะทำ CSR อีกรูปแบบหนึ่งมันก็คือคล้ายๆกับ CSR รักบ้านเกิดอะครับทางทีมงานส่วนกลางเนี่ยเคยคิดกันอยู่แล้วหนูอยากจะให้บริษัทไปทำ CSR ที่บ้านเกิดหนูนะน้องคนนี้มาผมก็อยากจะให้ทำที่บ้านเกิดเขาเผอิญว่ามันตกลงกันไม่ได้
ว่าจะทำบ้านใคร
ว่าจะทำบ้านใครก่อนเป็นบ้านหลังแรก
ครับ
คือถกเถียงกันประมาณนี้ สุดท้ายเขาบอกก็ให้ทางผู้บริหารเป็นผู้ตัดสินใจละกันผมบอก เฮ้ย งานนี้มันคือบ้านเกิดของพวกเรานะ
ครับ
มันควรจะออกจากเสียงส่วนกลางมากกว่าว่าที่ใดเหมาะสมไม่เหมาะสมอย่างไร มันก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นรูปธรรมไม่ได้เขาบอกเนี่ยครับ ผมขอเสนออีกรูปแบบหนึ่ง เขาคิดว่าเขาจะตั้งเป็นกองทัพมดของเขากองทัพเล็กๆเป็นการ ชักชวนกันเองในกลุ่มที่รู้จักกันและเข้าใจกันซึ่งกันและกันมากกว่าว่า เรามาลงขันกัน เขาทำกันเองนะครับ แล้วเขามาบอกทีหลัง ว่าจะเก็บเดือนละกี่บาทกับทุกคนที่มีรายชื่อในกลุ่มนี้
ที่เป็นสมาชิก
ที่เป็นสมาชิกของเขา จะเก็บสะสมจนได้เงินก้อนก้อนนึง แล้วก็จะมาตกลงกันโดยที่วิธีการจับฉลากในกลุ่มว่า
อืม
หลังแรกจะไปบ้านใคร
จังหวัดไหน
จะเป็นลักษณะจังหวัดไหนแล้วก็จะทำอะไรกับเงินก้อนก้อนนี้บ้างให้ไปตกลงกัน ซึ่งตอนเขามาเล่าให้ฟังบอก นี่แหละน่าจะเป็นทางออกทางหนึ่งสำหรับ ที่เราสามารถจะจัดทำได้ ผมก็เลยบอกว่า บริษัทสนับสนุนนะโครงการนี้ ไปสร้างขึ้นมาเลยเป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้วเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ต้องการสนับสนุนอะไรกับทางบริษัทขอให้บอกเราก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่อย่าทำแค่ในกลุ่ม ถ้ามีโอกาสคุณขยายกลุ่ม แล้วให้โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ซึ่งสามารถทำได้ทั้งโรงงานมันจะดีมากเพราะฉะนั้นคุณต้องค่อยๆขยับ
อืม
คุณต้องบอกเจตนารมณ์ของกลุ่มนี้คุณต้อง โปร่งใสมากเลยนะคุณต้องทำบัญชีให้ชัดนะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ มันไปในกิจกรรมนี้จริงๆที่เกี่ยวข้องกับเงินทองเนี่ยเราพยายามบอกน้องเขาตลอดเวลาคุณต้องชัดเจนนะถ้าไม่ชัดเจนเนี่ยจะมีปัญหา
โดมิโน อันแรกล้มถูกที่จริงๆด้วยก็คือเกิดจากโปรเจกต์แรก แค่การปลูกผัก และรวมไปถึง องค์กรนะก็คือผู้บริหารทั้งหมดนะ ใส่ใจที่ให้พนักงานไปเรียนรู้กับกิจกรรมดีๆที่จัดโดยสสส
ครับ
มันก็เกิดโดมิโนอีกตัวเพิ่มขึ้นมาก็คือเกิดจิตอาสา
ครับ
ในองค์กรตัวเอง
ครับ
แล้วคราวนี้เราไม่จำเป็นต้องคิดโปรเจกต์ละ
ครับ
หน้าที่เขาคือเขาเป็นคนคิดเขาเป็นคนวางแผนหาเงินเรียบร้อยเลย
ใช่ครับ
ผมมันน่าสงสัยผมคิดว่าตรงนี้แหละเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้เกิดบ่อยมากในหลายๆองค์กรเพราะว่าเขาอาจจะโชคไม่ดีที่ไม่ได้มี ผู้บริหารผู้นำองค์กรที่เปิดพื้นที่ ให้ทุกคนสามารถคิด และลงมือทำได้ด้วย
ครับ
พี่บุญช่วยคิดว่าตรงนี้มีส่วนเยอะไหมครับกับการที่ผู้บริหาร กล้าเปิดพื้นที่ให้เขาเนี่ยฮะ
เราพยายามครับอย่างที่ในหลวงท่านบอกให้ระเบิดจากข้างใน คุยกับเขาให้บ่อยขึ้นสื่อสารให้เขามากขึ้นว่า เรายกตัวอย่างให้ฟังว่ากิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่บริษัทพยายามจะจัดขึ้นให้นะแต่พวกเราเนี่ยไม่ค่อยมีส่วนร่วม ต้องขอแล้วล่ะ กิจกรรมที่คุณอยากทำ
อะไร
แล้วคุณต้องการมีส่วนร่วมอย่างมากมันคืออะไร ผมก็เลยพยายามเปิดพื้นที่เขาตลอดเวลาว่าออฟฟิศ ในส่วนของผู้บริหารทั้งหมด คุณสนิทกับใครคุณเข้าได้หมดเลย สนิทกับผมคุณเข้ามากิจกรรมทุกกิจกรรมที่คุณต้องการขอให้บอก เราเริ่มกันใหม่ได้ ขอให้เป็นกิจกรรมที่มาจากที่พวกคุณอยากทำจริงๆเราพยายามจะหาโครงการใหม่ๆนะครับเราพยายามจะหารูปแบบหลายๆรูปแบบเพื่อชักชวน ให้กับพนักงานเนี่ยมาร่วมกันทำมากขึ้นอย่างเคยมีการรับบริจาคเลือดอย่างเงี้ยครับ ให้ทางโรงพยาบาลมารับบริจาคที่โรงงาน
ที่โรงงาน
อันนี้เป็นกิจกรรมที่น้องคนหนึ่งในบริษัท ขอ หนูพยายามหนูอยากจะสร้างรูปแบบให้พนักงานรู้จักการให้โดยการให้ไม่ได้เสียอะไรเลย
ครับ
ให้แล้ว มันได้บุญมากเลยนะคือน้องคนนี้เขาชอบทำบุญแล้วเขาเป็นคนบริจาคสายบริจาคเลือดมาแบบทุกๆ3เดือนจะไปอะไรประมาณนี้ครับเขาเลยบอกอยากให้บริษัททำนะแล้วเขาจะติดต่อให้ซึ่งเราก็ทำเราทำมา2ครั้งครั้งแรกเนี่ยพนักงานมาร่วมกันยังไม่ค่อยเยอะ ด้วยการที่ พนักงานเนี่ย ไม่เคยบริจาคเลือดเลย
เขาอาจจะไม่เข้าใจ
เขาไม่รู้เลยว่าเขาต้องเตรียมตัวอะไร
ใช่
เขาต้องพักผ่อนให้ได้
นี่แหละ
บางคนแทบคือนอนมาน้อยอะครับหรือบางคนยังไปดื่มอยู่เลยเมื่อวานอย่างเงี้ยครับแล้วเขามาเขาคือเจตนาเขาดีอะครับแต่เขาไม่รู้เขาต้องเตรียมตัวอะไรมันก็เลยเป็นบทเรียนให้เราว่า เราต้องให้ความรู้เขามากกว่านี้นะ
ครับ
ก็เลยเกิดครั้งที่2แต่ห่างจากครั้งแรก เป็นปีนะครับ ก็เลยเกิดในครั้งที่2ว่าเอาใหม่ ทำแผ่นพับ ว่าเขาต้องเตรียมตัวอะไรต้องอะไรแล้วพนักงานมาลงชื่อคุณจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ครั้งที่2ก็ถือว่าได้ในระดับหนึ่งครับ ข้อดีก็คือว่า ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์น้องเพราะผมก็ไปร่วมบริจาคด้วยตอนนั่งแบบหลังจากบริจาคเสร็จแล้วนั่งคุยก็คือคุยกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยเคยไหมไม่เคย
อืม
กลัวไหมกลัวครับ
<laughs> คือ
เขากลัวมากเลยแล้วตอนนี้ล่ะผมไม่กลัวแล้ว แล้วรู้สึกดีไหมรู้สึกดีมากเพราะผมรู้สึกว่าเลือดผม ไปช่วยใครไม่รู้
อืม
แต่ผมได้ช่วยเหลือคนแล้ว ผมเลยบอกนั่นแหละสิ่งที่บริษัทอยากให้คุณได้อยากให้คุณรู้สึกมีความรู้สึกดีๆแบบนี้ ผมก็แค่หยอดเขาต่อว่าแล้วจะทำอีกไหม ทำครับคือบริษัทอาจจะไม่ได้สร้างอาจจะไม่ได้มีกิจกรรมนี้อีก แต่คุณไปบริจาคที่โรงพยาบาลได้เลยนะโรงพยาบาลของรัฐ
ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอคุณสามารถไปได้เลยแต่ถ้าโอกาสที่บริษัทจะจัดกิจกรรมนี้ก็ขอให้มาร่วมกันใหม่จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับพยายามสอนเรื่องการให้มากกว่าครับเพราะรู้สึกว่า เขามีความคิดแต่ทางด้านลับซะส่วนใหญ่
เนี่ยนี่แหละครับองค์กรที่มีผู้บริหารที่มุ่งเน้นเรื่องของ
ครับ
การให้คิดถึงหัวใจของคนอื่นแล้วก็คิดในมุมของการเป็นผู้ให้ให้มากกว่าการเป็นผู้รับ
คนอื่น ครับ ครับ
ซึ่งผมมองว่าหาได้ยากโดยเฉพาะยุคที่เรามีวิกฤตหนักๆหลายๆรอบ
ครับ
ผมเห็นแล้วแหละว่าจะรอดได้มันต้องมาจากใจที่เรากล้าที่จะให้ก่อน
ครับ
แล้วถึงจะเป็นผู้รับตามหลังมา
จริงๆแล้วกิจกรรมลักษณะแบบนี้อยากจะเชิญชวนให้ทุกบริษัท ร่วมกันทำนะครับบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ยทำแล้วเนี่ยมันไม่เกิด แรงกระเพื่อมเราต้องการให้บริษัทหลายๆบริษัทมาร่วมมือกันเพื่อให้มันมีแรงกระเพื่อมไปทั่ว
อยากจะปรึกษาพี่เคยผ่านมาก่อนแล้วหนูทำแล้วไม่ work
ครับ
จะติดต่อได้ยังไงครับ
เรามีเว็บไซต์ของบริษัทเลยก็คือ thaiprasit.co.th
ท่านใดที่สนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาที่ศูนย์คุณธรรมได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่บุญช่วยมากนะครับที่มาเล่าสู่ประสบการณ์ดีๆ
ครับผม
ในเรื่องของการสร้างสรรค์สิ่งดีแล้วก็สร้างจิตสำนึกดีๆให้กับพนักงาน
ครับ
จิตอาสาสร้างได้นะครับแต่มันก็ต้องเริ่มจากใจผู้บริหาร แล้วก็ใจกับพนักงานดวงเล็กๆก่อนเดี๋ยวมันจะเป็นแรงกระเพื่อมเอง
เช่นกัน ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเช่นกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โครงการของไทยประสิทธิ์นี่น่าสนใจจริงๆแต่ว่าอันนึงที่ผม
ครับ
อดคิดขำในใจไม่ได้ก็คือว่าพี่เขาบอกว่าพี่บุญช่วยบอกว่า โครงการคิดเยอะมาก แต่พนักงานไม่ได้ happy นะพนักงานก็บอกว่าเยอะเกินไปไหมพี่ทำไม่ทันอย่างเงี้ยมันจะมีองค์กรแบบนี้โอ้โหถ้ามันมีเยอะๆก็ดีนะพนักงานจะได้มีตัวเลือกโครงการที่อยากจะทำมากขึ้น
ครับ
พี่ยงมองเห็นว่ายังไงบ้างฮะ
ก็ ไม่ใช่ว่าทุกบริษัทจะเป็นแบบนี้ ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ทุกบริษัทจะเป็นแบบนี้เราตั้งโรงงานขึ้นมาคนส่วนใหญ่ก็จะคิดถึงเรื่องกำไรและความอยู่รอด
ครับ
ของบริษัทเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าที่นี่เนี่ย ทำยังไงให้พนักงานมีความสุข ก็เพราะนั้นเนี่ยเขาจึงกระตุ้นส่งเสริมให้พนักงานได้ทำกิจกรรมอยู่ตลอดฝ่าย HR ก็ทำ
ครับ
แล้วก็กลุ่มเล็กกลุ่มน้อยก็ทำเยอะมากเลยจนกระทั่งว่าพนักงานบ่นเหมือนที่เห็นนี่แหละครับ
ใช่ผมก็ทำเยอะมากงานหลักก็ต้องทำ
ใช่ครับแต่เขาก็เลือกช้อปปิ้งได้เพราะว่าผู้บริหารก็ไม่ได้บังคับกิจกรรมบางกิจกรรมเข้าร่วมก็ได้ไม่เข้าร่วมก็ได้บางกิจกรรมก็มีคนเข้าร่วมบางกิจกรรมก็ไม่มีคนเข้าร่วมแต่ผลดีก็คือ
<laughs> ครับ ครับ
ความสุขของพนักงานเพราะว่าเขาเลือกที่จะทำความดีได้หลากหลายตามสิ่งที่เขาชอบ
อืม
เขาอยากบริจาคเลือดเขาก็ได้ทำเขาอยากปลูกผักแล้วเอามาแจกจ่ายกันเองเขาก็ได้ทำใช่ไหมฮะเขาอยากทำ
ใช่
CSR กับภายนอกเขาก็ได้ทำเขาอยากจะไปทำกิจกรรม CSR อยู่บ้านเกิดเขาก็ได้ทำนี่คืออันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นความดีของบริษัทที่พนักงานก็ได้รับโอกาสผู้บริหารก็เปิดโอกาส
ครับ ผมว่ารหัสลับขององค์กรนี้เนี่ยเริ่มจาก ผู้บริหารก่อน
ใช่ใช่ใช่
เปิดให้เห็น
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นโดมิโนมันก็เกิดขึ้นไปเรื่อยๆบทบาทของศูนย์นะครับสำหรับโครงการนี้มองไว้ว่ายังไงบ้างครับ
ครับ บทบาทของศูนย์เนี่ยศูนย์ต้องขยายต่ออยู่แล้ว
ครับ
เรื่องแบบนี้เรื่องราวดีๆแบบนี้เราต้องช่วยกันส่งเสริมต่อขยายต่อให้เยอะๆแล้วบริษัทมีมากมายในประเทศไทยไม่ใช่ว่ามีอยู่แค่นี้เพราะนั้นเขาควรจะได้รับโอกาสที่ศูนย์คุณธรรมจะไปหยิบยกขึ้นมาเพื่อเผยแพร่
ครับ ครับ
เขาเป็นแค่จุดเริ่มของเราแต่ยังมีอีกมากมายที่เขาควรจะได้รับโอกาส
ถ้าสนใจถ้ามีใครสนใจติดต่อมาที่ศูนย์ได้ใช่ไหมครับ
ครับ ติดต่อมาที่ศูนย์คุณธรรมได้เลยครับเราจะทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมให้คุณเพื่อให้สังคมได้รับรู้ความดีของคุณ
แล้วก็เช่นเดียวกันวันหนึ่งเขาก็อาจจะเป็นตัวอย่าง
ฮะ ใช่ครับ
และเป็นสะพานให้อีกหลายๆคนได้เช่นเดียวกัน วันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่ยงมากนะครับขอบคุณมากนะครับที่ไขรหัสอีกองค์กรหนึ่งที่น่าสนใจและก็เป็นจุดเริ่มต้นให้ใครหลายๆคนสามารถทำแบบนี้ได้ทำดีไม่ต้องเดี๋ยวถ้าอยากได้โปรเจกต์ดีๆเชิญมาดูได้ที่ศูนย์คุณธรรม
ใช่ครับ ครับผม
ติดตามรับชมรายการไขรหัสองค์กรคุณธรรมกันได้นะครับผมกับพี่ยงก็จะมาประจำการกันอีกติดตามได้ในตอนหน้าวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ